สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเหรียญอาร์ม พยัคฆ์มหาเศรษฐีนะฮะมหาบารมีนะครับ เป็นของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะฮะหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ปีหกสามนะครับ รุ่นนี้ทันหลวงพ่อนะ พระ ปีหกสามหกสี่นะครับ ทันหลวงพ่อพัฒน์ปลุกเสกเองนะฮะนี่ แล้วเรื่องของเรื่องเป็น ลายธงชาตินะ สวย สวยมาก ลายธงชาติเป็นอัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าลายธงชาติไทยนะ ลงยาลายธงชาติ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูเลข number กันนะ ห้อยอย่างเงี้ย ห้อยองค์เดียวนะครับ เพราะว่าเหรียญอาร์มเนี่ยเป็นอาร์มแบบว่าอาร์มโล่ตำรวจอะ เหรียญใหญ่เลยนะ เรามาดูเลข number หนึ่งสามหนึ่ง เดี๋ยวกันนะ แสงมันเข้าไม่ถึง หนึ่งสามหนึ่งหรือว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ขอมาดูข้างนอกนิดนึงหนึ่งเจ็ดหนึ่ง <laughs> เมียออกไปนอกจอแป๊บหนึ่งนะ <laughs> นี่นะฮะ ข้างหลังจะเป็นเอ่อ เป็นเสือพยัคฆ์นะ นี่ ลาภผลพูนทวีนะฮะ นี่ ข้างหลังจะเป็นเสือนะครับ นี่เลย ยังหกสี่ใช่ไหมหกสามใช่ไหมพระกี่ปีหกสามหกสี่หกห้าหกหก หกเจ็ดโอ้พระสี่ปีแล้วนะ เริ่มลึกแล้วเหมือนกันนะครับ ปีก็ แต่บอกว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าลายธงชาติไทยนะคะ เป็นทันหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญอาร์มเลี่ยมเลเซอร์เหมือนกันครับเลี่ยมเลเซอร์ก็ไม่แพงเท่าเลี่ยมมือครับเลี่ยมมือเดี๋ยวนี้ห้วยขวางปาไปสองร้อยแล้วนะ พระก็ พระก็ไม่เท่าไหร่พอเลี่ยมมาปุ๊บจุกเลยฮะ <laughs> จุกจุกเลยค่ะจ้าบวกราคาเลี่ยมนะครับ ค่าเลี่ยมเลเซอร์ก็ร้อยกว่าบาทนะครับ ตัดเลี่ยมเลเซอร์เลยยันก็โอเค สวยนะ สวยจริงๆใครมีครอบครองหรือว่าแบ่งบูชาทักผมมาได้นะครับถ้าเหรียญอาร์มแล้วก็ลายธงชาติแบบนี้นะครับผมชอบเลขเดี่ยวนะฮะ ใครมีเลขเดี่ยวทักมา ทักมาปล่อยผมได้นะครับหนึ่งถึงสิบเนี้ย หนึ่งถึงเก้าเงี้ย เนื้ออัลปาก้าเงี้ยมาปล่อยผมได้นะผมผมชอบเลขสวยด้วยครับแล้วก็ พระสวยอย่างเงี้ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ BOY ยอดศิลป์ด้วยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ